สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นค่ะ ต้อมพาท่านผู้ชมมาที่ป่าเอา เป็นข้าวเปลือกนะคะ หรือว่าเป็นข้าวบาเล่ข้าวสาลีข้าวมอสประมาณนี้นะคะ จะเอามาให้อาหารสัตว์ป่าค่ะ เพราะว่าช่วงฤดูหนาว การหาอาหารของสัตว์ป่ามันก็จะยากลำบากนะคะ ท่านผู้ชมคือมันก็เป็นหิมะอย่างนี้หมดเลยอะค่ะ มันก็เลย ทับถมหญ้าที่เขาเคยกิน เขาจะต้องไปขุดไปคุยแล้วมันก็หนาวเหน็บ ซึ่งมัน ก็ลำบากในการหาอาหารนะคะ ต้อมก็เลย เอามาช่วยให้พวกเขาได้มีอาหารกินค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้อมมาให้ดูใกล้ๆ เหมือนข้าวเปลือกเนาะ ข้าวเปลือกบ้านเราเหมือนค่ะ ต้องเอามาเทไว้บ่อยๆนะคะ แต่ว่า เขาก็กินกันหมด แล้วต้อมก็เอามาเติมใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ข้าวนี่ก็ต้อมไม่ได้ทำนาเองนะคะ คือ มีเพื่อนเอามาให้ แล้วก็บางทีต้อมก็ขอซื้อจาก เพื่อนที่เขาทำนาค่ะ เดี๋ยวเรามาหันมาดูกันเลยนะคะ ว่าต้อมจะเอามาเทไว้ตรงไหน เดี๋ยวต้อมขอหันกล้องนิดนึงนะคะ ขอหันนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เอียงหน่อยนะคะ <laughs> เอียงหน่อยเอียงหน่อย หลังคาก็เอียงนะคะ หลังคา ที่ให้อาหารของสัตว์ป่าต้อมก็เอียงค่ะ เนี่ยค่ะต้อมเอามาใส่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นถังไม้นะคะ ต้อมเอามา ไว้อย่างนี้แล้วก็ทำหลังคาไว้ไม่ให้ หิมะมันร่วงหล่นลงมาค่ะ อุ้ย ก็จะเอามาเทไว้ทีละอย่างเงี้ยนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเต็มนะคะ แล้วก็จะมีพวก ใบไม้แห้งค่ะ ใบไม้นี่ ต้อมตัดมาตั้งแต่ตอนสดๆนะคะ ท่านผู้ชมอุ้ยมันกล้องมันมืดๆเนาะ บางทีมันก็มืดบางทีมันก็สว่าง ใบไม้ตัวนี้นะคะ เวลา พวกสัตว์ป่ากินแล้วเหมือนกับ เขาได้วิตามินนะคะ รสชาติมันจะออกเค็มๆนะคะ ต้อมก็มาไว้ตรงนี้แล้วแต่เขาจะเลือกกินนะคะ แล้วก็ มี มีหญ้าด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหญ้าแห้งค่ะ หญ้าที่เขาปลูกไว้ให้วัวให้ม้ากินกันนะคะ ประมาณว่าเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ตากให้แห้ง แล้วเขาก็มีเหมือนกับพวกวิตามิน เอามาผสมอีกทีหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็เพื่อนให้มานะคะ ต้อมก็จะเอามาไว้กันอย่างนี้ บางทีเหยียบสบาย บางทีก็จะมีแอปเปิ้ลนะคะ มีแอปเปิ้ลมาให้ด้วย มีแอปเปิ้ล มีแครอท หนาว <laughs> ขอนั่งก่อน มีแอปเปิ้ล มีแครอท แต่ว่าวันนี้ต้อมไม่ได้เอามาด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหน้าก่อน วันนี้ให้เขากินข้าวเปลือกกับหญ้าแห้งแล้วก็กับใบไม้วิตามินไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ต้อมขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวหันทางที่ต้อมจะเดินกลับบ้านนะคะ ทางตรงนี้ที่ต้อมเดินมาเนี่ยจริงๆแล้วหิมะมันหนานะคะท่านผู้ชม แต่ว่าต้อมเดินตามรอยทางสัตว์ หมายถึงพวกกวาง พวกฮิราวิ ฮิราวิคือกวางมูส มันก็เลยเป็นทางที่ค่อนข้างจะหิมะไม่สูงค่ะ มันโดนเหยียบนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้อมขอหันนิดนึง ตืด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 ไปค่ะ เดินกลับบ้านกันนะคะ ต้อมจะไปทางนี้ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ นางไม้ขอกลับไปสู่วิมานของนางไม้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย